พี่น้องค่ะผักกูดมาดา ดอกกระเทียมใหญ่แล้วเห็นไหมคะนี่นี่อ่อนๆเลยค่ะนี่ เห็นไหมคะนี่ ออกดอกสวยๆค่ะพี่น้องค่ะสวยโอ้หน่วยนี่เถาคักเลยนี่ อันนี้คือกินได้นะคะพี่น้องค่ะแต่ว่ามาดามบ่เคย สวัสดีจ้าสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนวันนี้มาสวัสดีตอนเช้าๆอยู่ที่หลังบ้านมาดามนะคะพ่อแม่พี่น้องจ้าบรรยากาศช่วงนี้ก็สิประมาณนี้เด้อจ้าเด้อนี่ เดี๋ยวสิมาให้เบิ่งต้นไม้ต้นไม้ต่างๆแล้วก็พืชผักต่างๆรอบบ้านมาดามเด้อจ้าเด้อว่ามีอะไรขึ้นมามั่งแล้วนะคะพ่อแม่พี่น้องจ๋ากสิพาพ่อแม่พี่น้องว่าง่ายๆมารีวิวบริเวณรอบบ้านเนาะจ้ะเนาะพอแพทย์เห็นผักกูดเพิ่นเริ่มขึ้นแล้วพ่อแม่พี่น้องดินบ้านแพทย์มันบ่ดีมีพ่อแม่พี่น้องแนะนำว่าให้พรวนดินเพิ่นแน่ พรวนก็คือเก่าเพราะว่าพื้นฐานดินเขาเป็นอย่างนี้พ่อแม่พี่น้องนอกจากว่าเฮาสิซื้อดินยกดินมาแบบว่ามาใส่ แต่ว่าแฟนแพทย์แล้วก็บ่ให้เอามาดอกเพราะว่ามันมันมันเฮ็ดไปหลายกว่านี้บ่ได้เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ ตรงที่ข้างล่างอ่ะไม่ใช่บ้านของเราโอ้เสียงเด็กหน่อยสไปเดอร์เสียงอันนั้นอันอันนั้นอีหยังก็ลูกเสือพ่อแม่พี่น้องทั้งไต่เสียงเขาเจ้าเขาเจ้ามาลูกเสือนี่ข้างล่างนั้นไม่ใช่ที่ของเรานะคะของเรามันมีแค่ริมริมพื้นหมองเฮายางนี่พ่อแม่พี่น้องแฟนแพทย์ว่าบ่บ่ให้เอาหยังมาเพิ่ม <laughs> เดี๋ยวให้เบิ่งจ้ะ นี่ค่ะผักกูดขึ้นแล้วนะคะพ่อแม่พี่น้องมันเป็นที่แพทย์ขุดมาแพทย์ขุดเคยขุดมากับพี่จอยแล้วก็มาปลูกมันขึ้นได้ซ้ำนี่อีหลีพ่อแม่พี่น้องมัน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 นับวันยิ่งน้อยลงเนาะจ้ะเนาะ มันมันมันอยู่น้ำพื้นดินเนี่ยพื้นที่เราจะมีแค่นี้นะคะพี่น้องนี่พื้นที่เราจะมีแค่ตรงนี้เนี่ย มีแค่นี้แล้วก็ทั้งไตเนี่ยบ่แม่นของแพทย์เด้อไม่สามารถที่จะเอาอะไรไปปลูกในที่ของเขาได้นะคะนี่ กะบ่เป็นหยังกะเอาแค่ว่ามาปลูกไว้เพราะว่าแพทย์เห็นมันงามแพทย์ก็อย่ามาปลูกมันมันหน่อยลงซุมือพ่อแม่พี่น้องนี่อนาคตถ้ารากเพิ่นลงเลิกแล้วบ่เนี่ยเพิ่นอาจสิใหญ่ให้แพทย์อยู่มั้ง <laughs> เนี่ยพี่น้องจ๋าผักกูดมาดาม ร่อยหรอลงทุกปีนะคะนี่หน่อยลงหน่อยลงไหมเอามาปลูกใหม่ๆช่างอวบช่างอ้วนเหลือเกินแต่ก็ขึ้นอยู่นะคะไม่ใช่ไม่ขึ้นเนี่ยเขาขึ้นขึ้นทุกตอเลยค่ะขึ้นนะคะเนี่ย นี่จ้ะผักกูดมาดามขึ้นแล้วนะคะผักกูดจ้าผักกูดค่ะ นี่ให้มาเบิ่งเนาะก็ขึ้นเหมือนเหมือนว่าจะขึ้นทุกตอเลยนะคะ ขึ้นทุกตอที่เอามาปลูกแต่ว่า แต่แต่ว่าพิษหมองที่ว่าเพิ่นหน่อยซื่อๆเนาะนี่ ก็ให้เวลาเพิ่นแน่จ้ะเนาะเพิ่นอาจสิใหญ่ขึ้นมาสักมือหนึ่งนะคะพี่น้องค่ะผักกูดมาดามจ้าโอเคค่ะขึ้นนะคะนี่นี่ เขาก็ขึ้นมาให้เราได้ชม ทุก ทุกปีตั้งแต่เอามาปลูกละจ้ะเนาะเนี่ยเพิ่นก็ขึ้นอยู่นะคะเนี่ยเห็นบ่เนี่ยก็สวยอยู่จ้ะ เนี่ย <laughs> สวยแต่ว่าเล็กลงทุกปีนะคะ นี่ เอาใหม่ออกให้เราก่อนเด้อจ้ะ นี่เห็นบ่พี่น้องผักกูดนะคะ อันนี้คือผักกูด บ่แม่นเฟิร์นเด้อจ้ะเด้อผักกูดร้อยเปอร์เซ็นต์จ้ะ นี่คือกระเทียมป่านะคะ กระเทียมนี่อู้กระเทียมป่าข่อย เดี๋ยวสิพาไปเก็บดอกกระเทียมเด้อจ้ะค่ะหาอยู่เฮือนแพทย์ใหญ่ขนาดนี้อยู่ป่าก็ใหญ่แล้วจ้ะนี่ กระเทียมป่านะจ๊ะ ดอกกระเทียมใหญ่แล้วเห็นไหมคะนี่ ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวพาไปเก็บที่ป่านี้ไม่ให้เก็บนะคะ อันนี้เอาไว้เป็นเสือเป็นแนวนี่จ้ะนี่อ่อนๆเลยค่ะนี่ เห็นไหมคะนี่ เห็นไหมจ๊ะนี่ เห็นบ่เดี๋ยวดอกเพิ่นหล่นเพิ่นก็สิออกขยายไปเรื่อยๆเนาะจ้ะเนาะ นี่แหละค่ะ ผักบริเวณรอบๆบ้านมาดามนะคะ ผักที่เราเอามาปลูกนี่เห็นไหมคะ เพิ่นนะพูนนะเต็มอยู่พี่น้องเห็นบ่เขียวๆนะใช่หมดเลย กระเทียม แต่ว่าค่ะมันลงไปจังซี่ก็บ่เป็นหยังดอก ในพื้นที่เพิ่น <laughs> แฟนแพทย์ว่าอันนี้โอเคบ่เป็นหยังจ้ะ เนาะจ้ะเนาะโอเคค่ะไป เดี๋ยวพาพ่อแม่พี่น้อง ไปดู ยอดและใบไม้ต่างๆนะคะ ยอดใบไม้ต่างๆ นี่ อันนี้เป็น เห็นบ่ แต่ว่าเอิ้นต้นหยังล่ะบ่ฮู้คือกันเนี่ยเพิ่นกำลังแตกยอดงามๆพ่อแม่พี่น้องเห็นบ่จ้ะน้ำไหลอีหลีปีนี้พุ่นน่ะแนมเห็นคลองน้ำบ่พี่น้องน้ำไหลตลอดแนวบ่เคยขาดเลยจ้ะนี่ ปีนี้ฝนดีนี่เห็นบ่ ออกดอกสวยๆค่ะพี่น้องค่ะ สวยมากค่ะ นี่ดอกเพิ่นกำลังออกเห็นบ่คะ ดอกไม้สวยๆเนี่ยกำลังแตกใบอ่อนนะคะ มองแล้วสวยมากจ้ะ อันนี้เป็นต้นอ่าเขาเอิ่นดอกซากุระเนาะเชอรี่เชอรี่ ดอกดอกบักเชอรี่เด้อจ้ะเด้อแต่ว่าอันนี้เป็นเป็น <laughs> เป็นแค่ดอกนะคะ ไม่มีผล อันนี้ เขาเอิ่นเป็นไข่ๆดอกซากุระนะแม่พี่น้องแฟนพันเรื่องว่าต้นบักเชอรี่แล้วซื้อมาเอา มันมีแต่ดอกมันคือบ่มีหน่วยว่าซั่นมันเป็นพันธุ์นี่จ้ะพันธุ์ไม้ประดับนะคะพ่อแม่พี่น้องอันนี้คือแฟนแพทแล้วตัดแฟนว่าตัดเลย เนี่ย ตัดแล้วเราก็สิเอาอันนี้มา แล้วว่าปล่อยให้ให้กวางมากินใช่บ่กวางแล้วก็มาแทะมาเล่มกินแล้วก็ หั่นเป็นท่อนๆแล้วก็เอาไว้ถ้าเผาจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ นี่มาดูไฮไลท์ของเราคือต้นแอปเปิลนะคะกำลังนี่ กำลังสิออกใบออกดอกเด้อจ้ะเด้อพี่น้อง ภาวนาให้ปีนี้มีดอกเยอะๆคือสิมีหลายดอกพี่น้องนี่ปีที่แล้วดอกมันบ่หลายมันบ่ติดหน่วยพ่อแม่พี่น้องได้กินแค่สี่ห้าหน่วยนึงพ่อแม่พี่น้องแต่ปีก่อนปีที่แล้วนะคะ ขอบอกได้สามร้อยกว่าหน่วยพี่น้อง อร่อยและสวยมากแอปเปิลพันธุ์นี้ เขาเอิ่นยัง Discovery บ่ This is Discovery หยังเนี่ยสักอย่างเนี่ยเป็นเนื้อในเป็นสีชมพูนะคะแอปเปิลต้นของมาดาม มีต้นเดียวจ้ะพันธุ์นี้คืออร่อยมากจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะอันนี้ปลูกมา ปลูกอันนี้อายุไข่ได้ประมาณแปดปีแล้วนะคะพ่อแม่พี่น้องจ้ะเจ็ดเจ็ดถึงแปดปีแล้วจ้ะเนี่ยปลูกแต่มาดามมันอยู่ใหม่ๆซื้อมาตั้งแต่ต้นน้อยๆนี่ ได้ได้กินหน่วยสามปีสี่ปีแล้วปีแรกออกมาให้ได้เห็นลูกใหญ่มากสามหน่วย ปีต่อมากับบ่หลาย ปีต่อต่อมาหลายพ่อแม่พี่น้องแต่ว่าลูกก็สิน้อยๆลงเรื่อยๆเนาะ และนี่ก็คือแรปนะจ๊ะเด้อนี่บักแดงๆสมๆนะแม่จ้ะนี่เพิ่นกำลังออกคือกันนี่ต้นนี่ก็หลายๆอันนี้คือมะเดื่อนะจ๊ะอันนี้ บักเดื่อพันธุ์เนาะจ้ะเนาะแม่ย่าซื้อมาให้จ้ะนี่ บักเดื่อแบบว่าบักเดื่อสายพันธุ์นะแม่พ่อพี่น้องจ้ะอันนี้อันนี้คือกินได้แต่ว่าแฟนแพทเราสงสัยว่าหน่วยมันออกมาจากไสพ่อแม่พี่น้องใครมีความรู้ด้านมะเดื่อ ตอบในเด้อพ่อแม่พี่น้องจ้ะมันบักเดื่อแบบบ้านเฮาเด้ออันนี้บักเดื่อแบบที่เขาขายในห้างในหยังแม่พี่น้อง ว่า มันไม่มีดอกแล้วลูกมันออกมาได้ยังไงนี่แต่ว่าได้เคยเห็นหน่วยเพิ่นได้จ้ะเด้อแต่ปกติที่เคยเห็นน่ะหน่วยมันก็สิออกแซ่มาน้ำกิ่งอะสิเนาะแต่เขาไม่มีดอกนะคะพี่น้องค่ะเป็นพันธุ์ที่ไม่มีดอกนะจ๊ะ แล้วก็มีอะไรอีกคะ โอ้ยอันต้นอันหน่อไม้ฝรั่งข่อยแล้วสิใหญ่ให้ข่อยบ่ล่ะพี่น้องก็ปลูกไว้นี่แหละค่ะมันก็คือสิบ่ใหญ่ดอกข่อยว่า เนี่ยปลูกไว้แถวนี่ล่ะหน่อไม้ฝรั่งน่ะพันได้เห็นโพอยู่ โอ้ถ้าเบิ่งน้ำกันเด้อพี่น้องว่าเราสิขึ้นมาบ่เนาะ เดี๋ยวคอยดูด้วยกันอ้าวน้องหอย เอามาปล่อยแบบอย่างหลายหนึ่งเทิงถากพร้อมนี่เอากินต่อไปอยู่ในนี้นะจ๊ะอันนั้นต้นแบล็คเบอร์รี่นะจ๊ะเด้ออันนี้คือแบล็คเบอร์รี่นะจ๊ะนี่นี่ต้นแบล็คเบอร์รี่จ้ะแฟนแพ้คือบ่เอาแนวมาหลอมเรา เดี๋ยวกวางกับมาลักกินของเจ้าอีกได้อาย อันนี้คือต้นเชอร์รี่จ้านี่ ต้นเชอร์รี่นะคะ หวังว่าคงจะมีลูกนะคะเพราะเห็นใบแล้วเราเล็งเห็นใบคุณแล้วจ้ะอ้าว มาล้อมดีๆได้อายเอ้ยนี่กวางมาลักกินซุมือได้เนี่ยเนี่ยเดี๋ยวเราบ่ได้กินหน่วยเพิ่นได้ <laughs> ต้นเชอร์รี่อันนี้ได้มาจากเพื่อนบ้านค่ะ เพื่อนบ้านที่น่ารักนะคะอันนี้ต้นมักโนเลียนี่ ดอกมักโนเลียของมาดามเนี่ยนี่คือดอกของเขาล่ะจ้ะเดี๋ยวดอกมันก็ออกเนาะแต่ว่าพันธุ์นี้ใบจะเยอะหน่อยใบจะเยอะกว่าดอกนะคะมันสิเป็นพันธุ์แบบใบผสมดอกแต่มันมีอีกพันธุ์หนึ่งมีแต่ดอกล้วนๆ บอกแม่ย่าให้ซื้อพันธุ์นั่นแหละแล้วซื้อมาผิดแล้วว่าแพทย์มักสีม่วงเลยเอาพันธุ์นี่ <laughs> นี่นี่ก็ปลูกได้ประมาณห้าปีแล้วล่ะเนี่ยเนี่ยจากต้นเล็กๆเดี๋ยวนี้ก็เริ่มโตแล้วค่ะเนี่ย ใหญ่แต่กิ่งก้านสาขาเนาะจ้ะเนาะแม่ย่ามักซื้อดอกไม้ต้นไม้มาให้จ้ะ แล้วก็ มีอีกอย่างหนึ่งนะคะที่เราจะดูกัน เราจะมาดู มีพ่อแม่พี่น้องว่าหญ้าตั๊กแตนขึ้นละไป นี่ที่แพทย์เอามาปลูกข่อยก็บ้านได้เห็นโพเด้อจ้ะเด้อพี่น้อง เนี่ย ยอดหญ้าตั๊กแตนนะนี่นี่แถวนี่แม่นเบิดเลยมาดามเอามาปลูกจ้ะแต่ว่าเราบ่ทันได้ขึ้นเด้อพี่น้องเด้อใจเย็นๆ บ้านเห็นโพอยู่ไหม ยอดหญ้าตั๊กแตนอันนี้คือ คือ ตรงที่ที่แพทย์เอามาปลูกนะคะยังไม่เห็นโพนะจ๊ะนี่ อันเบื่อหลายพ่อแม่พี่น้องมันหายากมองเก็บ ข่อยซื้อมาปลูกเองเลยจ้ะนี่ บ่เป็นหยัง เดี๋ยว รอชมอีกแป๊บหนึ่งถ้าเพิ่นขึ้นเพิ่นก็สิขึ้นดอกมันสิขึ้นไล่ๆกับอ่าขนาดทะเลนั่นล่ะจ้ะ เนาะ เฮาก็ถ้าเบิ่งว่าเราสิขึ้นบ่หากเราอยู่ทางใต้เราต้องขึ้นสิ เนาะ นี่ไงโอ้นี่นี่นี่คือเพิ่นล่ะนี่นี่หญ้าตั๊กแตนเนี่ยโอ้ยนี่นี่นี่ นี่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 หญ้าตั๊กแตนนี่นี่แม่นบ่ล่ะแม่นข่อยว่าแม่นล่ะ เนาะ ข้อยว่าแมนแมนแมนหญ้าตั๊กแตนนี่นี่นี่โอ้ขอโทษจ้ะนี่ นี่นี่นี่ นี่ฮอยเพิ่นที่ฮอยต้นเก่าเพิ่นจ้ะเนี่ยเป็นหญ้าตั๊กแตนของมาดามเนี่ย แล้วสิแตกขึ้นมาใหม่ให้ข่อยอยู่ดอกมั้ง เนาะ มารอรุ้นรอรับชมด้วยกันนะคะพี่น้องค่ะก็นี่แหละประมาณนี้แหละจ้ะช่วงนี้นะคะบ้าน ดอกไม้บ่ให้เบิ่งนำเพราะว่าหยังมันบ่ขึ้น ดอกทิวลิปปัญญาซื้อมาให้สิบอกเราอยู่เซาซื้อมาเด้อดินมันบ่ดีแล้วแพทย์เอ่อ ซื้อแบบสำเร็จมาปลูกดีกว่าค่ะจะมาประดับมันนะเพราะบ่มีเวลาเบิ่งนำนี่บักหอยโอ้หน่วยนี่เฒ่าคักเลยนี่ อันนี้คือกินได้นะคะพี่น้องค่ะแต่ว่ามาดามบ่เคยกินนี่ อันนี้คือกินได้นะจ๊ะ ค่ะบ้านเฮาเอิ้นหอยเดือเนาะ <laughs> เนี่ย หอยทากจ้ะน้องหอยทากนะคะ แพทเอามาปลูกสามเอามาปลูกก็สามมาปล่อยสามสี่สิบตัวแล้วหนีลงปลาลงทงลงไห้ไปเลยล่ะนี่ อันนี้ก็คือรอยน้องกวางเขามา เดินหลังบ้านประจำนะคะตื่นเช้าขึ้นมาเลิกงานมากก็เห็นเพิ่นมากินอยู่แถวนี้ล่ะโอเคจ้ะพ่อแม่พี่น้องคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ล่ะเอามาฝากด้วยจ้ะเด้อบรรยากาศนะคะบริเวณรอบบ้านของเรา อันใจจริงล่ะอยากอวดผักกูดซื่อๆบ่ได้หยังดอกพี่น้องอยากอวดผักกูดกับกระเทียม ว่าเพิ่นสวยเนาะจ้ะเนาะโอเคจ้าเจอกันคลิปหน้านะคะรักนะจุ๊บสวัสดีจ้าบ๊ายบายจ้า